โอเคก็สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมดาพาดูและเจ้าเหลืองน้อย LOVOL เหมือนเดิมนะครับผมนะ อันนี้เจ้าเหลืองน้อย มาเล่นโคลนนะครับผมนะ <laughs> หาปลาไหลนะ ดูว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมนะ <laughs> นานๆนะครับผมนะเราจะได้มาเล่นโคลนจับปลาไหล อ้าว อ้าวเอาโอ้นู่น อ้าว เอาไป เอาโต้โต้ไปจับไปโต้ <laughs> ลูกชายพี่ไลนะครับผมนะเจ้าโต้ เออ ได้แล้วครับผมนะหนึ่งแต้มนะ <laughs> กับเจ้าเหลืองน้อย LOVOL นะครับผมนะ ลุยกันต่อนะ นี่ก็จะเอาไปเท ป่ากล้วยนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยอย่างหนึ่งนะครับผมนะกับเจ้าดินโคลนนี่เพราะว่า มีการเออหมักหมมนะ หลายสิ่งหลายอย่างทั้งเออขี้ปลาแล้วก็ใบไม้ เอาไปเทไว้เป็นปุ๋ยนะครับผมนะเราจะเอาไปปลูกต้นไม้นะ นี่ก็ ร้อนมากนะครับผมนะ <laughs> ในเดือนมีนา โอ้เห็นอีกแล้วหรือเปล่านี่ ปลาไหลน่าจะเยอะนะครับผมนะเพราะว่า เป็นสระเก่านะ เรามาขุดสระเก่านะเพื่อ ขยายขอบนะครับผมนะขยายเล็กน้อยนะ ปั้นขอบ เอาเจ้าดิน โคลนเนี่ยปั้นขอบแล้วก็ทำให้สระมันลึกกว่าเดิมนะครับผมนะ นี่แต่ป่าเลย <laughs> เอาต้นไม้ออกด้วยนะครับผมนะเอาต้นไม้ออกแล้วก็ ลอกสระ ให้มันลึกกว่าเดิมนะครับผมนะแล้วก็ปั้นขอบ เราก็ได้โอกาสนะครับผมนะ หาปลาไหลไปด้วยเลย <laughs> เราชอบอยู่แล้วนะ ถ้าแกเราชอบกินปลาไหลนะ เราชอบกินแกงปลาไหล โอ้เห็นนี่แล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่เจอก็ขุดต่อครับผมนะ <laughs> มีการเคลียร์ครับผมนะเคลียร์เช็ค เล็กน้อย <laughs> ดินชั้นบนนี้แห้งมากนะครับผมนะบนแห้งจะเลยแตกเลยนะครับผมนะแตกร้าวแต่ว่าเจ้าปลาไหลมันก็อยู่ได้นะครับผมนะเพราะว่าข้างล่างมัน ยังมีความแบบว่าเป็นโคลนอยู่นะครับผมนะ มันแห้งแต่ด้านบนปลาไหลมันก็อยู่ด้านล่าง หลักๆคือมาหาปลาไหลนะครับผมนะ <laughs> งานนี้แค่เสริมนะครับผมนะ <laughs> ตอนนี้หลักๆคือหาปลาไหลนะ เออเขี่ยครับผมนะ เช็ค เราได้มาแล้วนะครับผมนะตัวหนึ่ง แต่ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ โอ้ เอา อ่านั่งไงนั่งไงโต้โต้นั่งไงตัวเล็กตัวเล็ก เห็นไหม <laughs> มองไม่เห็นนะตัวเล็กเกินนะคิดคิดว่าแต่ไส้เดือนนะครับผมนะ <laughs> ขำๆนะครับผมนะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะให้จะได้เห็นก็มีความสุขแล้วนะครับผมนะ <laughs> สำหรับเออ แมคโครนะสายสายล่านะครับผมนานๆนะเราจะได้ออกมาล่าปลาไหลนะ เจ้าเหลืองน้อย ว่าปกตินี่ งานเรานี่ส่วนมากจะเป็นเอองาน ลอกนานะ ถ้าเป็นงานขุดสระก็จะเป็นเออขุดสระใหม่นะครับผมนะ เพราะว่าเจ้าเหลืองน้อยเรานี่แขนมันสั้นนะถ้าเกิดเวลาไปขุดสระเก่านี่ จะมีปัญหากับพวกโคลนนะครับผมนะพวกโคลนเพราะแขนเขาสั้นเมื่อกี้เขาเล็กนะ การเขี่ยโคลนการดันโคลนเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับผมนะเราเลยไม่ค่อยรับงานนะแต่ว่า สระนี้นี่คือมันพ่วงนะ <laughs> ก่อนหน้านี้เราลอกนานะครับผมนะฝั่งนั้น เราลอกนาแต่ว่า งานขุดสระนี่มันพ่วงมาเอ้ามาแล้วนะครับผมนะเอ้ามาอีกแล้วนะ โอ้ ปลาไหลนะ คิดว่าแต่งูหลามนะครับผมนะ <laughs> เออต้องให้สิงโคล่า สิงโคล่าจัดให้นะ อ่ะอ่ะ <laughs> อ่ะจะโตจะโตไม่กล้าจับนะครับผมนะ <laughs> จะโต อ้าว ลีลาโอ้สิงโคล่าแน่นอนนะครับผมนะจับเปี้ยงเดียวอยู่เลยนะครับผมนะ อ่ะ ดูเจ้าเหลืองน้อยขุดต่อนะครับผมนะ <laughs> รถดำรถดำรถดำมารอแล้วนะ อ่ะ แต่จับปลาไหลนานนะเดี๋ยวรถดำจะไม่ได้เที่ยวนะครับผมนะ <laughs> สิงโคล่า อ่ะวิ่งไปเอารถมานะครับผมนะ งานก็ต้องทำนะต้องทำคู่ๆกันไปนะครับผมนะจะตักปลาไหลอย่างเดียวมันก็เออ เกินไปนะ <laughs> จะตักดินอย่างเดียวก็ไม่สนุกนะครับผมนะเพื่อความสนุกเราก็จับปลาไหลด้วย ตักดินไปด้วยนะครับผมนะอ่ะ มากันต่อครับ เจ้าเขียวซ่าบ้าพลังนะครับผมนะ ฮีโน่ เขียว <laughs> ฮีโน่เขียว control โดยสิงโคล่านะครับผมนะ เออ ตอนนี้นี่ก็ยังสบายๆอยู่นะครับนะเพราะว่ายังไม่ได้ลงแต่ตอนนี้ช่วงลงมาทางฝั่งนี้นี่ น่าจะตึงน่าดูนะครับนะเพราะว่าเราจะขุดโคลนออกไปทั้งหมดเลยนะทั้งสระนี่เลยนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นรถก็จะต้องลงมาเรื่อยๆนะ ก็ <laughs> น่าจะได้กดคันเร่งกันมิดนะครับผมนะ เราดูเจ้าเหลืองน้อยดีกว่านะครับผมนะ เพื่อ เราจะได้มองเห็นปลาไหลนะ <laughs> เรามองไม่ทันพี่ไหลนะครับผมนะ พี่ไหลเขา ตาเร็วนะครับผมนะเขามองเห็นนะ เราเรามองไม่ทัน
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้ มี มีบนรถนะครับผมนะ <laughs> มีหน่วยซิลอยู่บนรถนะครับผมนะ เสียทน เสียทนคนดี <laughs> เฝ้าอยู่บนรถอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ เอาให้ไม่เหลือรอดเลยนะครับผมนะทางฝั่งรถรถกรีดก็มีคนรอจับอีกนะ <laughs> ปลาไหลนี่ไม่รอดนะครับผมนะ <laughs> ไม่มีโอกาสได้ไปเป็นปุ๋ยนะครับผมนะ โอ้เจอแล้วนะครับผมนะ อ่าเตะลงเลยลงเลย <laughs> นั่นแหละครับผมนะอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไลก็จะตักมานะครับผมนะ เอาเตะจับเตะจับ เออ ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะถ้าไม่สามก็สี่นะครับผมนะโอ้จับด้วยสิงโคล่านะ จับสบายๆเลยนะครับผมนะ เออเสียเปิ้ลนะ เสียเปิ้ลคนโล โอ้เห็นอีกแล้วนะครับผมนะนู่นนะโอ้ ดงปลาไหลจริงๆนะครับผมนะ อ่ะแต่กล้องมองน่าจะไม่เห็นนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะ เดี๋ยวพี่ไลแกก็ตักมานะเดี๋ยวเราก็ได้เห็นกัน โอ้ ตักดินใส่รถก่อนนะครับผมนะ อ่ะอยู่แถวนั้นแหละครับผมนะ มุดมุดอยู่นะ อ่ะพี่ไลมองเห็นไหมเอ้า มองไม่เห็นนะครับผมนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะแต่ว่าผู้ชมได้เห็นนะครับผมนะเดี๋ยวได้เห็นทุกทั้งหมดนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปถ่ายที่ครุ <laughs> เจอเจอดงปลาไหลนะ เอามันเลยนะครับผมนะ <laughs> เออ ใส่แค่ใส่แค่งานเที่ยวนะครับผมนะ ไม่ได้ใส่เต็มกล่องมากเพราะว่า เราขนเป็นงานเที่ยวนะครับผมนะขนเป็นเที่ยวใส่ใส่เต็มกล่องไปก็ ทรมานรถดั้มเปล่าๆนะครับผมนะ อ่ะ จับปลาไหลนะครับผมนะ ใส่เต็มแล้ว พี่ไรแกน่าจะมาตักปลาไหลต่อนะครับผมนะ <laughs> เรารอแต่ปลาไหลนะ มี มีงานตักปลาไหลแบบนี้นี่คือ จิตใจไม่อยู่กับงานแล้วนะครับผมนะเออจากโชเฟอร์นะครับผมนะ เสียเปิ้ลคนหล่อเสียทนคนดี เสียโอ เสื้อส้มนะครับผมนะ <laughs> เกลี่ยพื้นที่นะครับผมนะ โอ้แต่โมแต่ดูปลาไหลนี่ <coughs> พี่ไรแก แกจะขุดลงไปยังไงนะเพราะว่าโคลนนี่ค่อนข้างลึกนะครับผมนะ ถ้าเป็นโคลนอย่างนี้นี่รถดั้มน่าจะเหยียบไม่ได้นะ โคลนลึกอย่างนี้นี่น่าจะทำงานยากพอสมควรนะครับผมนะ อ่ะ มาต่อครับผมนะต่อกันกับ เสียเปาคนขยันนะครับผมนะ กับเจ้าเดก้า สองร้อยสิบนะครับผมนะ โอ้ เปิดด้านบนก่อนนะครับผมนะ <laughs> แกพี่ไรแกน่าจะเริ่มหาลายแล้วนะครับผมนะ ว่าจะขุดไปต่อยังไงนะ เพราะว่า <laughs> ถ้ามัวแต่ล้วงปลาไหลนี่ไม่ได้วางแผนนี่แย่แน่นอนนะครับผมนะ ว่ามันเป็นโคลนนะเป็นโคลนมาก เจ้าเหลืองน้อยอาจจะเหยียบได้แต่ว่ารถดั้มนี่เหยียบไปแล้วน่าจะขึ้นไม่ไหวแน่นอนนะครับผมนะ นั่นนี่ น่าจะต้องวางแผนพอสมควรนะครับผมนะการเล่นโคลน <laughs> ไม่ใช่งานถนัดของเจ้าเหลืองน้อยเรานะเหลืองน้อยเราปกติไม่ค่อยมายุ่งกับโคลนเท่าไหร่นะครับผมนะ เราจะลอกนาแล้วก็ขุดสระใหม่ซะมากกว่านะครับผมนะ
หมดไปแล้วเนี่ย เอาเอาไปขุดทุเรียนเหรอ
ตัวผู้ชม <laughs> โชเฟอร์ ไม่ขับแล้วนะไม่ทำแล้วนะงาน รอรอจับปลาไหลนะครับผมนะ เสียโอเสียส้ม เสียทนคนขยันเสียเปิ้ลคนหล่อและ เสียเปา คนขยันเหมือนกันนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็เป็นเจ้าโต้นะครับผมนะเป็นลูกชายพี่ไลนะเจ้าโต้และเจ้าตี้เจ้าตี้เป็นพี่นะครับผมนะอันนี้เป็นเจ้าโต้นะเป็นน้อง ก็มา มาเล่นนะครับผมนะ <laughs> แต่มันขับรถรถขุดได้เหมือนกันนะเจ้าโต้แต่ว่า ขับได้นะครับผมนะไม่ได้ขับเป็น แต่อนาคตก็น่าจะ เป็นเหมือนกันนะครับผมนะ ไอ้เจ้าเรื่องรถขุดนี่แล้วแต่โอกาสนะครับผมนะ พูดก่อนจริงๆมันไม่ได้ขับยากนะครับผมนะ แต่ว่า ถ้าเกิดไม่มีโอกาสได้ขึ้นขับก็ขับไม่เป็นนะครับผมนะ ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นขับเรื่อยๆขับบ่อยๆก็ เป็นได้เหมือนกันนะครับผมนะ ค่อยๆสะสมชั่วโมงบินไปเรื่อยๆ อ่ะพี่ไหลเน้นตักดินก่อนนะครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้เที่ยวเอา <laughs> เออแต่ จิตใจตากล้องตอนนี้อยากถ่ายปลาไหลมากกว่านะครับผมนะ <laughs> อ่ะถึงตอน <laughs> ขุดหาปลาไหลแล้วนะครับผมนะเอาเราข้าม เราข้ามมาดูเอาแต่ตอน ช่วงหาปลาไหลนะครับผมนะ <laughs> จิตใจเราไม่อยู่กับงานแล้วนะครับผมนะ จิตใจอยู่แต่กับปลาไหลนะครับผมนะ เรา เราชอบแบบนี้นะครับผมนะ <laughs> เราชอบแบบสนุกสนานนะ อ่า ต่อไปก็ เต็มเต็มได้ยังเนี่ย โอ้ ใส่เยอะนะครับผมนะ ใส่เป็นงานเที่ยวนะแต่ว่าพี่อะไรก็ใส่เยอะนะเพราะว่ารถดั้มยังพอวิ่งได้อยู่นะครับผมนะ เทให้คนบ้านอยู่ใกล้ๆบ่อนะครับผมนะคนรู้จักกันก็ ใหญ่น่าจะเลยใส่ให้เยอะ นะ หานะครับผมนะต่อไปก็ <laughs> ปลาไหลนะครับผมนะ โอ้เห็นแล้วนะครับผมนะแต่ยังเข้าเข้าไปเอายังไม่ได้นะโอ้ โอ้จับโดยเสียทนนะครับผมนะ เสียทนคนดีจับง่ายๆเลยนะครับผมนะ
ง่ายไหม
โอ้จับโยนเหมือนกิ่งไม้เลยนะ
ถังก็มีไม่ยอมจมใส่
<laughs>
น้องต้นมองมาเขาดูก่อนน้อง อ๋อโอเค ให้ให้ให้นู่นเลยหน้ากล้องเลย ต้องให้ต้องให้ดูก่อน ให้ในกล้องกล้อง
ฮะเราเราอยากไปถ่ายอยู่ใกล้ๆนะแต่ว่า อยู่มุมนี้มันเห็นชัดเจนกว่านะเราไม่อยากแพนกล้องไปมาบ่อยนะครับผมนะ โทรศัพท์เราเวลามันแพนกล้องบ่อยๆนี่มันเวียนหัวนะครับผมนะ ก็เลย เลือกที่จะ <laughs> ถ่ายไกลๆนะให้เห็นรวมๆดีกว่าเรา ไม่อยากแพนกล้องบ่อยมากนะถ้าเราลงไปอยู่ใกล้ๆนี่อาจจะต้องแพนกล้อง เรื่อยๆนะครับผม
เอาลูกป้ามั่วเอง
อ่ะหาหากระโตเฮ้ยแล้วกิ่งไม้มันจะหัก <laughs> เราเราเกาะอยู่บนกิ่งไม้นะครับผมนะ กิ่งไม้ <laughs> เป็นไรนะครับผมนะเอาดินแห้งนะเอาดินแห้งรองก่อน กรีดเอาดินแห้งรองนะครับผมนะดินจะได้ไม่ติดกระบะรถดั้มมากนะครับผมนะ เพราะว่าดินนี่เป็นโคลนโคลนแบบนึบๆเลยนะครับผมนะ ถ้าใส่ดินอย่างเดียวไม่สนใจรถดั้มนี่ก็แย่อยู่นะครับนะ โอ้ เห็นเห็นปลาไหลอีกแล้วนะ โอ้ชั้นบนก็มีนะครับผมนะ ปกติปลาไหลนี่จะไม่ค่อยอยู่ชั้นบน มาแล้วนะโยนมาแล้วนะจะโตมองเห็นไหม <laughs> โยนโยนกันไปโยนกันมานะกับเจ้าปลาไหลตัวเท่าไส้เดือนนะ โอ้พี่โคล่า จับสดนะ เออ ดึงสดนะ เอาได้อีกแล้วนะ <laughs> จะโต โอ้ โอ้มีหนึ่งตัวอีกนะครับผมนะ ดงปลาไหลจริงๆนะครับผมนะสระนี้เพราะว่าเป็นสระเก่านะ ที่ไหลหาต่อไปนะ ถือว่าเป็นเอ่อ วันรีแลกนะครับผมนะรีแลกของทีมงานสอสมชายนะ ถือว่าเป็นวันรีแลกนะทำงานนิดๆหน่อยๆ <laughs> เม็ดเงินไม่ต้องนับนะวันนี้ น่าจะน่าจะขาดทุนนะครับผมนะ <laughs> เติมน้ำมันหนึ่งพันวิ่งวิ่งได้ห้าร้อยนะ แต่เราเน้นมันนะครับผมนะวันนี้ ถือว่าใครเครียดนะรีแลก ในหน้างานแบบนี้นะครับผมนะ เย็นๆ โอ้โห อยู่ไกลเกินก็อันตรายนะเจ้าเหลืองน้อย ถึงจะคันเล็กแต่ยังไงปุ้งกีก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับผมนะโดนหวดไปก็เจ็บใช้ได้นะครับผมนะ <laughs> เน้นตักเน้นจ้วงเอาจ้วงเอาเลยนะครับผมนะ หาปลาไหลกันต่อนะครับผมนะ เห็นไหม <laughs> เขี่ยค่อยๆเขี่ยนะครับผมนะ ถ้าเจอปลาไหลนี่มันโดนเขี่ยที่หนึ่งมันก็มึนแล้วนะครับผมนะ มันไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะปลาไหลเออตามโคลนแห้งๆอย่างนี้ มันไม่ค่อยไม่ค่อยเร็วนะมันไม่ค่อยฟืดฟาดนะครับผมนะ <laughs> ถ้าจะเป็นเจ้าพวกปลาไหลที่แบบสูบสระใหม่ๆหรือมีน้ำเยอะๆนี่ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ จับเขานี่เขาฟืดฟาดแต่ว่าปลาไหลที่อยู่ในโคลนอย่างนี้นี่ เลื้อยช้าๆนะเลื้อยช้าๆเหมือนงูเลยนะครับผมนะเอื่อยๆอาจจะเพราะว่าพื้นที่เขาค่อนข้างแห้ง แต่ถ้าเกิดเขาโดนน้ำนี่ก็ลื่นเหมือนเดิมนะครับผมนะ ค่อยขุด ค่อยเกลี่ยนะครับผมนะ ชั้นล่างนี่น่าจะมีเยอะนะแต่ไม่ค่อยมีนะ สู้ชั้นบนไม่ได้นะ <laughs> ชั้นบนนี่เมื่อกี้นี่สามตัวติดเลยนะครับผมนะ โอ้ ไม่เห็นเลยนะครับนะ เจอเจอหรือเปล่าเนี่ย เออ เราอยากลงไปดูมุมด้านล่างนะครับผมนะ เออลุ้นลุ้นจนพูดไม่ออกนะครับผมนะ <laughs> ลุ้นลุ้นจนพูดไม่ออกกันเลยทีเดียวกับเจ้าปลาไหล นานๆนะนานๆที ทีมงานสอสมชายเราถึงจะได้มาขุดสระเก่าแบบนี้นะครับผมนะ นี่ก็เป็นงานแถมนะ จากการลอกนานะครับผมนะเราลอกนาแล้วก็ เขาก็ให้มา เรียกว่า ปรับสระให้นะครับผมนะ มาลอกสระเพิ่มนะลอกสระแล้วก็ปั้นคัน เอาไม้ออกนะครับผมนะก็แต่งสระให้สวยนะครับผมนะ ให้กลายเป็น <laughs> สระที่เก็บน้ำได้เยอะๆนะครับผมนะเพราะว่านี่ก็ตื้นมากนะครับผมนะประมาณ จากคันประมาณเมตรห้าสิบนะครับผมนะ แล้วก็น้ำมันก็เลยไม่พอใช้นะ มันแห้งเลยนะครับผมนะไม่ใช่ไม่พอใช้แต่ว่ามันไม่ได้ใช้เลยนะครับผมนะพอถึงหน้าแล้งนี่น้ำมันก็แห้ง ก็เลยจะจะมาขุด เพิ่มนะครับผมนะความลึกเพื่อให้ สามารถที่จะเก็บน้ำได้มากนะครับผมนะ ให้มันสามารถใช้สอยได้นะ <laughs> ขุดหาต่อไปนะครับผมนะ <laughs> เราจะจับเอาให้หมดสระเลยนะครับผมนะ ตอนใส่ดินเสร็จนี่ก็ว่างๆนะครับผมนะ เราก็ ขุดสระต่อไปนะ ขุดขุดขุดหาเจ้าปลาไหลต่อนะโอ้จะสิงเบนนะสิงเบนมาแล้วนะครับผมนะ สิงเบนดัมซิ่งนะวัยรุ่นเงินล้าน เมื่อกี้เออออกไปไหนไม่รู้นะ <laughs> แต่เราดู <laughs> ดูเจ้าเหลืองน้อยดีกว่านะ อันนี้จิตใจเรา วนลูปอยู่แต่กับปลาไหลแล้วนะ เรา <laughs> ไม่มีกิจกิจใจจะดูงานแล้วนะ <laughs> โอ้ หมดจะหายหมดก็หายหมดเลยนะครับผมนะ แปลว่าเมื่อกี้นี่ตอนที่ได้มาทีทีนี่น่าจะ ขุดโดนแหล่งมาเลยนะครับผมนะ ขุดโดนแหล่งรวมตัวนะ นี่นี่หมด <laughs> หมดแล้วนะครับผมนะ <laughs> หมดแล้วนะ ตักดินนะครับผมนะตั้งรับโดยเจ้า เอก้าร้อยเก้าสิบห้าแรงนะครับผมนะเจ้าสิงเบน ดัมซิ่งนะครับผมนะ <laughs> สิงเบนดัมซิ่งเจ้าวัยรุ่นเงินล้านนะ เออแต่แต่เรา เราอยากดูปลาไหลมากกว่าเดี๋ยวจะโต จะโตรอจะเหนื่อยแล้วนะ ไม่ได้ปลาสักทีแดดก็ร้อนนะ <laughs> เราอยากอยากลงไปอยู่มุมล่างนะครับผมนะ อ่ะ เขี่ยหากันต่อนะครับผมนะ <laughs> มาแล้วนะครับผมนะมาแล้วมาแล้ว อ่ะ ใครเซียนเซียนไหนจะจับนะครับผมนะเออเซียนโต้นะ ไอ้หนุ่มไฟแรง <laughs> ไอ้หนุ่มขยี้ใบนะ <laughs> เดี๋ยวเซียนโต้ไอ้หนุ่มขยี้ใบนะ อ่ะ โอ้ตัวตัวน้อยนะเมื่อกี้นะ อ่ะ ตั้งรับโดยเสียทนคนดี <laughs> โยนโยนก่อนนะโยนโยนให้ปลาไหลมันสลบนะครับผมนะ <laughs> มันก็เยอะใช้ได้เลยนะครับผมนะ ว่าสระนี้ค่อนข้างมีอายุนะ โอ้ใหม่แล้วนะครับผมนะ เสียทน จัดให้นะ อ่ะ สอง อ่ะ <laughs> มอง มองที่มุมกล้องนะครับผมนะ เราแขนเรามันติดกิ่งไม้นะ เราแพนกล้องให้เห็นเต็มๆไม่ได้นะครับผมนะ น่าจะตักใส่รถแล้วนะครับผมนะ ตักเต็มอุ้ม กับเจ้าฮีโน่เขียวซ่าบ้าพลัง สิงโคล่านะครับผมนะ <laughs> ตักเต็มอุ้มเลยนะครับผมนะ ตอนนะ ตอนเล่นก็เล่นนะครับผมนะตอนเราทำงานก็ทำงานนะ ทำคละคละกันไปนะครับผมนะ เดี๋ยวเรา เรารอรอวาร์ปมาอีกทีตอนที่ตักเต็มรถดีกว่านะครับผมนะ <laughs> ตัดภาพมาอีกทีก็ เย็นแล้วนะครับผมนะ อันนี้ก็เจ้าเหลืองน้อยเราขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็น่าจะ พอแค่นี้ก่อนนะครับผมนะ <laughs> กับการขุดปลาไหลเจ้าเหลืองน้อยเราขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าขึ้นไปทำอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปธุระต่อแล้วนะ เราก็ถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ เรามาดูผลประกอบการนะครับผมนะ ผลประกอบการวันนี้ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมนะ มีการ แบ่งออกไปหลายรอบแล้วนะครับผมนะ อยู่ฝั่งนั้นด้วยนะครับผมนะเสียทนคนดี <laughs> เป็นพระเอกนะเสียทนคนดีวันนี้ จับได้
เดี๋ยวเลย
เยอะเยอะกว่าคนอื่นนะ จับได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะยี่สิบกว่าแต้มเลยคนเดียว
ขึ้นทำไร พ่อขึ้นทำไร อ๋อ
อันนั้นมือวางอันดับสองนะ วัยรุ่นขยี้ใบ จะโตนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็พี่ไลนะแกเดินแมคโครขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผมนะเห็นแต่แขน
เป็นกำไร
น่าจะลากไอ้เจ้าต้นไม้ที่ขึ้นไปข้างบนนะเพื่อเคลียร์ให้โล่งจะได้ลงมาขุดด้านล่างนะครับผมนะ ดูเจ้าปลาไหลอีกทีนึงนะ <laughs> นี่มองมองไม่ค่อยเห็นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะใครรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ